ดึกสงัด ฉันสะดุ้งตื่นเพราะเสียงครางแผ่วเบา มันดังมาจากข้างนอกห้อง ฉันค่อยๆลุกขึ้น ใจเต้นแรง เสียงมันเหมือนคนเจ็บปวดทรมาน ฉันแอบมองลอดช่องประตู ใครน่ะ ฉันกระซิบถาม แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงครางที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันตัดสินใจเปิดประตูออกไป เสียงมาจากสวนหลังบ้าน ฉันเดินตามเสียงไปอย่างช้าๆ ไฟในสวนเสีย แสงจันทร์สลัวหลัวทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัว ฉันเห็นเงาตะคุ่มคุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ฉันกลั้นหายใจแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ มีใครอยู่ตรงนั้นไหม ฉันถามเสียงสั่น ทันใดนั้นเงาตะคุ่มคุ่มก็ขยับ แล้วฉันก็เห็น แมวตัวอ้วนกำลังติดอยู่ในรั้วบ้าน มันพยายามดิ้นออกมา พร้อมกับส่งเสียงครางด้วยความเจ็บปวด ฉันรีบช่วยมันออกมา พอมันหลุดพ้น มันก็วิ่งหายไปในความมืด สรุปคือ เสียงครางปริศนาที่ทำให้ฉันขนหัวลุก แท้จริงแล้วเป็นแค่เสียงแมวติดรั้วนั่นเอง